สบายดีพี่น้องอกไปเมื่อสี่พฤษทุกคนนับวพี่น้องทั้งทิกตอกเฟซบุก๊กยูทูบเขาเจ้าก็จะมาแบ่งปันสาระดีๆให้แกนักทานเพื่อนเพื่อนทั้งทิกตอกยูทูปเฟซบุบ๊กใครเขามาแล้วก็ยิ่งกดไลค์กดแชร์มีคลิปดีๆที่มาแบ่งปันให้พี่เนาะนะครับสม้มได้สาระดีๆเป็นประโยชน์ในการ ขนขั้วโซ่ขาข้อมูลต,ต่างๆไปได้เขามาได้ยิ่งเริ่มก็ลอยก้อนแท้แล้วก้อนติดตามคลิปนี้เพื่อไปผ่านในคลิปต่อไปเรียกว่าคลิปหนาถ้าไปถึงมตกุมกแยกยิ่งเริ่รมก็ลอยก้อนแท้เรื่องผทไทยบมมากกะเดินผ่านได้แต่ก่อนจะไปชมและฟังน้ำกันกัข้อเนี่ยจะข้อคลิปเดิมที่ให้ยสละข้อมูลดีๆมาทานทั้งเพือ่อนเพจบุ๊ก กั YouTube, TikTok, บย u ทูบติ๊กต็อกเพื่อข้อมูลอื่นเนาะที่เป็นฉลาดเขาแ้เองกับต่อไปข้อยานี่รหับชมนะครับเบิง่งแล้วก็เลยทานปูซ้อมทุกคนเคยเปลี่ยนบ่อเวลาส่งเบิร์วอตแอปให้ลูกค้าแล้วเงียบหายไปเลยเบิ่งวิธีสร้างลิงก์วอตแอปง่ายๆเบิ่งคลิปนี้ให้จบอย่าลืมกดใจ กดติดตามไว้ลืมแชร์แบ่งแันไปให้หมูหมูนำเดอ้อก่อื่นหมดให้ทุกคนเข้ามาสบายดีตามหาคนที่อยากหารายได้ออนไลน์แต่บ่มีชื่นสต็อกสินค้าบ่ต้องแพ็คเครื่องบ่ต้อง่งเครื่องเองสั่งออเดอร์สินค้าผ่านแอปพลิเคชันใช้งานก็ง่ายง่ายในแอป,ปมีสินค้าว่าแบก็ดบให้เลือกโปรโมทขายและยังขยา,ายยูเซอร์หรือรับตัวแทนจำหน่ายได้อีกเปรียบดังเฮาเป็นเจ้าของแบรนด์ โดยว่าต้องลงทุนสต็อกสินค้าจากสิ้นเลยค่าคอมมิชชั่นสูงถึง60%ต่อออเดอร์ตอนนี้ทางบริษัทเปิดครับตัวแทนจำหน่ายสมัครพาร์เนอร์ฟรีอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่บ้านออเดอร์คียสินค้าผ่านมือถือแบบสบายต้องขายผ่านแอปจอบลิ์นี่เลยแถมมีกลุ่มปิดสอนงานจากบริษัทสอนปิดการขายสอนยิงแอดโฆษณาฟรีสอบถามข้อมูลพร่มเติม ทักมาได้หรือสแกนลาย QR code ขึ้นหน้าจอนี้หรือเมนไว้ทักมาไวไๆเดอร์ู้กรเห็นโอกาสกรย่างหัวแฟนเฮาเคยคบกับไผ่มาเคยขึ้นสถานะใน Facebook กับไผ่แดงเข้าไปเบิ่งในคลิปนี้เข้าไปที่ Facebook เข้าไปที่เมนูสัมขีดเข้าไปที่ตั้งค่าเลื่อนขึ้นไปเข้าไปที่บันทึกกิจกรรมเลื่อนขึ้นไปเข้าไปที ข้อมูลโปรไฟล์เข้าไปที่ตัวกลองเข้าไปที่หมวดหมู่เข้าไปที่ความสำพันธ์มันจะขึ้นมาให้เห็นเลยเนาะว่าเฮาเคยคบกับไผหรือว่าเฮาอย่างเนาะมันแต่งงานนี่อย่างต่างๆมันจะขึ้นเนาะลองไปฮ็ตมบอด้เด้อทุกคนถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดใจ กดแชร์ไปแบ่งปันให้กับหนูกดติดตามไว้จะได้บทพากเทคนิคดีๆเปิดหูฟังจนจำย่งดังปาษาใจเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกให้เข้าไปที่ตั้งคาเข้าไปที่การเข้าซวยเข้าถึงเข้าไปที่ภาพและเสียงเข้าไปที่การเข้าซวยปรับหูฟังให้กดเปิด ให้กดซ่วงของเสียงพูดกดกดเลื่อนขึ้นไปจนจำเลยเนาะถ้ายัางให้ดังซาใจเบดหมวนแบตท,ทนกุ้มโดดถึง4ีั่โมงขอแนะนำะเบา้าูทูสให้สายพกพาสะดวกสบายรุ่นนี้เลยสนใจทักได้เลยลมเมหรือไม่ถ้าคิดนี้เป็นประโยนะนชจนจ์อย่าลืมกดใจหรือกดแชร์ไปเปิดหูฟังจนจำยังดังกว่าซาใจเดียวคิดนี้ บอกให้เข้าไปที่ตั้งคาเข้าไปที่การเข้าซวยเข้าถึงเข้าไปที่ภาพและเสียงเข้าไปที่การเข้าซวยปรับหูฟังให้กดเปิดให้กดซวงของเสียงพูดกดกดเลื่อนขึ้นไปจนจับเลยเนาะถ้ายังให้ดังซาใจเบ็ดมวนแบตท,ทนกุ้มด่วนถึง4โมง ขอแนะนำะเบ้าวบูทูธให้สายพวกพาสะดวกสบายรุ่นนี้เลยสนใจทักได้เลยลมเมหรือไม่ถ้าคิดวีาติดประโยชน์อย่าลืมตใจหรือลินติกตอกแล้วสตาร์